นิยายสั้นจบในตอนเรื่อง จำนนรักเจ้าพ่อมาเฟีย แต่งโดยช่องNapha Story ไปรับฟังกันได้เลยค่ะ ฉันให้โอกาสนายมากี่ครั้งแล้ว ถ้านายไม่มีเงินมาคืนฉัน นายมีข้อเสนออื่นไหม ฉันจะให้โอกาสนายได้คิด ภายในหนึ่งนาทีนี้ ถ้านายยังไม่ตอบฉัน ฉันจะถือว่าชีวิตของนายเป็นของฉัน และร่างกายของนายเมื่อหมดลมหายใจ ฉันจะเอาไปทำปุ๋ย บำรุงต้นไม้ เสียงของทันเดอร์ เจ้าพ่อมาเฟียวัยสามสิบห้าปี เจ้าของกิจการมากมาย ทั้งสายดำและสายขาว เขานั่งขาไขว่ห้างอยู่ที่เก้าอี้ตัวใหญ่ในร้านบันเทิงของเขา และจ้องมองแฟรงค์ลูกหนี้ชาวต่างชาติ นั่นก็คือ หนุ่มคนไทยที่ไปหลงไหลอบายมุขจนต้องกู้หนี้ยืมสินเป็นจำนวนเงินสิบล้านบาท และตอนนี้ก็ถึงเวลาที่ต้องชำระหนี้ทั้งหมด แต่แฟรงค์ไม่มีเงินที่จะชดใช้ได้ ลูกน้องของทันเดอร์ยืนประกบแฟรงค์เอาไว้ เขาเอาแต่นั่งคุกเข่า ตัวสั่นไม่หาย คิด แล้วตอบฉันมา หนึ่งนาทีเท่านั้น ทันเดอร์พูดจบ เฟย ลูกน้องมือขวาของเขาก็จับเวลาทันที แฟรงค์ที่ทั้งชีวิตเหลือแต่น้องสาวที่พึ่งพาได้ เขาจึงรีบบอกกับเจ้าพ่อมาเฟียตรงหน้า ก่อนจะหมดเวลาว่า ผมไม่มีเงินเลยครับ ผมขอให้น้องสาวมาขัดดอกไว้ก่อนได้ไหม น้องสาวของผมชื่อแคทเธอรีน เธอเป็นคนขยันและฉลาดมาก เธออาจทำประโยชน์ให้คุณทันเดอร์ก็ได้นะครับ ขอร้องละไว้ชีวิตผมเถอะ แล้วผมจะรีบไปพาน้องสาวจากเมืองไทย มาให้คุณถึงที่ฮ่องกงเลย นายคิดว่าน้องสาวของนายมีค่าถึงสิบล้านเลยเหรอ ถึงได้กล้ามาเสนอแบบนี้ แต่ผม ผมไม่มีทางเลือกแล้ว ผมขอให้แคทเธอรีนอยู่ขัดดอก แล้วผมจะรีบหาเงินมาคืนให้นะครับ แล้วนายไม่รักน้องสาวตัวเองหรือไง เอ่อ ผมไม่มีทางเลือกครับ ผมจะรีบไถ่ตัวแคทเธอรีนให้เร็วที่สุด ถ้าคุณทันเดอร์รับข้อเสนอนี้ของผม ได้ งั้นนายรีบไปพาตัวน้องของนายมาให้เร็วที่สุด และห้ามทำให้ฉันต้องหงุดหงิดเด็ดขาด ขอบคุณครับที่ให้โอกาสผม ฝู นายไปกับแฟรงค์ แล้วพาน้องสาวหมอนี่มาให้ถึงมือฉัน อย่าให้มีร่องรอยใดๆเด็ดขาด ทันเดอร์สั่งลูกน้องมือซ้ายและมือขวาของเขา ครับนาย หลังจากเจรจาต่อรองจบลง ฝูก็รีบพาแฟรงค์กลับมาที่ประเทศไทย เพื่อมารับแคทเธอรีน น้องสาวของเขา รถเบนซ์สีขาววิ่งมาจอดที่หน้าบ้านเช่าหลังเล็กๆ สายตาของแคทเธอรีน หญิงสาวผมเผ้าลุงลังยาวถึงกลางหลัง หน้าตาคมเข้ม ต่างจากผู้หญิง สาวสวยและบอบบางนุ่มนิ่มส่วนใหญ่ เธอยืนทำขนมเค้กเพื่อเตรียมนำไปขายที่ตลาด เช่นทุกวัน เสื้อยืดตัวใหญ่ กางเกงยีนขาสั้น ทำให้เธอเหมือนสาวทอมบอยเอามากๆ ใครมากันนะ เธอพูดขึ้นด้วยความสงสัย แล้วรีบเดินออกมาที่หน้าบ้าน ก็เห็นฝู ชายในชุดสูทสีแดง ยืนประกบพี่ชายของเธออยู่ พี่แฟรงค์ นี่ฉันคิดว่าพี่หายสาบสูญไปแล้วสิอีกนะเนี่ย แคท พี่มีเรื่องให้ช่วยหน่อย เอาอีกแล้ว กลับมาทีไร มีเรื่องเดือดร้อนฉันทุกที ฉันไม่ขอยุ่งเรื่องของพี่แล้ว ฉันจะไปขายขนม เฮ้ย อย่าเพิ่งไป พี่แค่ อืม พี่แค่จะให้แกไปเป็นเพื่อนเฉยๆ ไปฮ่องกงเป็นเพื่อนพี่หน่อยนะ ต่อไปพี่จะไม่หาเรื่องเดือดร้อนมาให้แกอีก นะแคท พี่ขอละ แล้วพี่มากับใคร เจ้านี่เหรอ เอาน่า ไปเถอะนะ ถือว่าช่วยพี่เป็นครั้งสุดท้าย นะ แฟรงค์อ้อนวอนน้องสาวจนเธอยอมใจอ่อน และคิดว่าต่อไปพี่ชายของเธอคงจะไม่หาเรื่องเดือดร้อนมาให้เธออีก ไปก็ได้ ขอเก็บเสื้อผ้าแป๊บหนึ่งนะ ไม่ต้องเอาอะไรไปหรอก ไปแค่แป๊บเดียว แฟรงค์รีบปิดประตูบ้าน แล้วจับแคทเธอรีนใส่รถไปทันที ตลอดระยะเวลาที่นั่งเครื่องมา แคทเธอรีนก็ได้ยินฝูที่นั่งประกบเธอ รายงานใครบางคนอยู่ตลอดเวลา ครับนาย เธอดูชิล ไม่น่าจะมีปัญหาครับ เครื่องใกล้ลงจอดแล้วครับ ครับ ผมจะรีบพาเธอไปให้เร็วที่สุดครับ แคทเธอรีนได้ยินแบบนั้น เธอก็ได้แต่สงสัย และเก็บความสงสัยนั้นเอาไว้ และเมื่อมาถึงที่สนามบิน แคท แกไปกับนายฝูก่อนนะ พี่ขอไปทำธุระก่อน ไม่เอาอะ ฉันจะไปกับพี่ นี่พี่จะให้ฉันไปกับคนที่ฉันไม่รู้จักได้ยังไง เอาน่า แกนี่เรื่องมากจัง เดี๋ยวฉันตามไป ไม่ เธอสงสัยในตัวของพี่ชาย แล้วมองฝูด้วยความกังวล ฝูเห็นแบบนั้นจึงจับแขนของเธอแล้วดึงเธอไปขึ้นรถที่มารอรับทันที แคทเธอรีนมองตามพี่ชายด้วยความกลัว เดี๋ยวพี่รีบไปรับนะ แฟรงค์ตะโกนบอกน้องสาวที่ถูกพาขึ้นรถไปกับฝู และลูกน้องของทันเดอร์อีกหลายคน นี่จะพาฉันไปไหน เงียบ น้ำเสียงอันดุดันของฝูทำให้แคทเธอรีนนั่งเงียบไป สักพัก รถก็วิ่งเข้ามาจอดที่บ้านหลังใหญ่ เธอมองออกไปด้านนอก ก็เห็นชายหลายคนยืนเฝ้าตามจุดต่างๆเต็มไปหมด ลงมาได้แล้ว ฝูเปิดประตูรถ พร้อมคว้ามือของเธอ เดี๋ยว บอกฉันก่อนว่าที่นี่ที่ไหน แล้วพี่แฟรงค์ให้ฉันมาทำอะไร เธอถามฝูและไม่ยอมลงจากรถ เดี๋ยวก็รู้เอง ลงมาได้แล้ว หรืออยากให้พวกนั้นมาอุ้มเธอไป ไม่ ลงก็ได้ พวกนายเป็นพวกเจ้าพ่อมาเฟียทำผิดกฎหมายใช่ไหม อย่าพูดมาก ฝูจับแขนของเธอ แล้วดึงเธอเข้ามาในบ้านหลังใหญ่ เมื่อเข้ามาถึงตัวบ้านที่ดูอลังการ เครื่องประดับตกแต่งล้วนเป็นแก้วแวววาวสะดุดตา นายครับ เรียบร้อยครับ ฝูพูดกับชายหนุ่มที่นั่งหันหลังให้เธออยู่ที่เก้าอี้ทองคำตัวใหญ่ ก็หันหน้ามา แววตาของเขาที่จ้องมองเธอ ดูน่ากลัว โหดร้ายสำหรับเธอมาก ความคมเข้มของเขาไม่สามารถทำให้เธอหายกลัวได้เลย ทันเดอร์มองเธอตั้งแต่หัวจรดปลายเท้า นี่แน่ใจนะ ว่าเธอเป็นผู้หญิง เขาพูดพร้อมหัวเราะชอบใจ นี่ลุงมาว่าฉันทำไม อย่าคิดว่าเด็กอายุสิบแปดอย่างฉันจะกลัวลุงนะ ฝูง้างมือเตรียมที่จะทำร้ายเธอที่พูดจาแบบนี้กับทันเดอร์ หยุด ปล่อยเธอ กล้าดีเหมือนกันที่พูดแบบนี้ ฉันชักจะถูกใจซะแล้วสิ ถูกใจเรื่องอะไร ลุงเป็นใคร ฉันอยากเจอพี่แฟรงค์ ฉันอยากกลับบ้าน แคทเธอรีนพูด กับทันเดอร์ เขาก็หัวเราะออกมาเบาๆ นี่เธอไม่รู้เหรอ ว่าเธอจะไม่ได้กลับบ้าน ลุงหมายความว่ายังไง ทันเดอร์ลุกจากเก้าอี้ เดินเข้ามาหาเธอ ด้วยสายตาดุดัน ฝู จับเธอนั่งคุกเข่าต่อหน้าเขา มือหนาๆของเขาจับที่ปลายคางของเธอ ที่จ้องหน้าของเขาด้วยความโมโห สงสัยและระแวง พี่ชายของเธอ มันใช้เธอมาขัดดอก มันคงจะรักเธอมากสินะ สาวน้อย ต่อไปนี้ เธอต้องทำงานให้ฉัน ชดเชย จนกว่าพี่ชายของเธอจะจ่ายหนี้ฉันหมด เขาพูดจบก็ปล่อยมือออกจากปลายคางของเธอ สารเลว พี่แฟรงค์นะพี่แฟรงค์ เธอโกรธพี่ชายของตัวเองมากๆ แต่ก็ไม่สามารถทำอะไรได้ ทันเดอร์ให้คนของเขาพาแคทเธอรีนไปพักอยู่กับคนงานที่หลังบ้าน ซึ่งเป็นห้องแถวเล็กๆ และให้แม่บ้านดูแลเรื่องเสื้อผ้าหน้าผมของเธอสมัย เพราะเขาจะใช้เธอเข้ามาทำงานเป็นล่ามแปลภาษา เวลาเจรจาต่อรอง งานต่างๆกับต่างชาติ เพราะเธอสามารถพูดได้หลายภาษา หลังจากเธอได้เข้ามาที่ห้องพักของตัวเอง ซึ่งมีแค่ตู้ เตียง ห้องน้ำเล็กๆเท่านั้น อันดับแรก เธอก็มองดูต้นทางการหลบหนี และทำตัวให้กลมกลืนกับทุกอย่างที่นี่ เพื่อรอโอกาส ของเธอ แม่บ้านพากันเข้ามาแปลงโฉมให้เธอใหม่ จนกลายเป็นหญิงสาว ร่างบาง ผมเผ้าดูเรียบร้อย ปล่อยยาวสลวย ชุดเดทยาวสีขาว ทำให้เธอดูเป็นสาวมากขึ้น แล้ววันแรกของการเข้ามาอยู่ในรังของเจ้าพ่อมาเฟียก็ผ่านไป เช้าวันต่อมา เธอยังคงอยู่ในชุดเดิม เธอเดินสำรวจลัดเลาะออกมาทางด้านข้างของบ้าน สายตาของเธอเล็งไปที่ประตูรั้วที่อยู่ไม่ไกล เธอวิ่งสุดชีวิตเพื่อจะให้พ้นจากที่นี่ โดยไม่ได้คิดไตร่ตรองให้ดีซะก่อน และก่อนที่จะถึงประตูรั้ว เธอก็ชนเข้ากับร่างกายกำยำของใครบางคน และเมื่อเธอเห็นเขา เขาคือทันเดอร์ ชายหนุ่มรับตัวของเธอเอาไว้ เขาจ้องมองหญิงสาวตรงหน้าที่ดูเปลี่ยนไปจากเมื่อวานมาก เด็กกระโปโลคนนั้นทำให้เขารู้สึกใจสั่นเมื่อได้สัมผัสตัวและสบตาของเธอในระยะประชิดนี้ ด้วยความตกใจและจังหวะที่ทันเดอร์เหม่อมองเธอ เธอจึงรีบดึงตัวออกจากเขาแล้ววิ่งหนีออกจากบ้านไป รองเท้าที่ไม่ได้ใส่ เงินก็ไม่มีติดตัว เส้นทางเธอก็ไม่รู้จัก แต่เธอต้องหนี พอเท่าที่รู้มา พวกมาเฟียโหดร้ายกับทุกคน เธอวิ่งหนีสุดชีวิต ทันเดอร์สั่งลูกน้องของเขาออกตามหาเธอ รวมถึงตัวเขาเองด้วย อย่าทำร้ายเธอเด็ดขาด ใครทำเธอเจ็บ ฉันเอาตาย เขาสั่งลูกน้องจบ ก็วิ่งตามหาเธอไปตามซอยต่างๆ ในใจของเขาก็คิดแต่ว่าเขาจะเสียเธอไปไม่ได้ แคทเธอรีนแอบอยู่ที่มุมตึกร้าง เธอมองดูพวกเขาตลอดเวลาด้วยความกังวล ขอเธอนะ อย่าได้มาเจอฉันเลย ฉันเกลียดพวกเจ้าพ่อ เธอหลับตาอธิษฐาน จบก็ลืมตาขึ้น และสิ่งที่อยู่ตรงหน้าของเธอ ก็คือทันเดอร์ ที่ยืนยิ้ม พร้อมลูกน้องที่ยืนหอบนับสิบคน โอ้ นั่นตำรวจนี่ เธอชี้ไปทางด้านหลังเพื่อหลอกทุกคนและเตรียมวิ่งหนีไป แต่แผนนี้ใช้กับทันเดอร์ไม่ได้ เขาดึงเธอแล้วอุ้มพาดบ่าทันที ปล่อยนะ ฉันไม่ไปกับพวกนาย ลุง ปล่อยฉันเถอะ เธอโวยวายใส่เขา เธอคิดว่าเธอเป็นใคร ที่ทำให้ฉันต้องมาวิ่งไล่เธอ จับเธอแบบนี้ ใครให้ตามมาล่ะ ฉันไม่เกี่ยวกับเรื่องนี้เลย ปล่อยฉันกลับบ้านเถอะนะ ทันเดอร์ไม่ฟังในสิ่งที่เธอพูด เขาอุ้มเธอกลับเข้ามาในบ้าน แล้วกำชับลูกน้องให้คุมเข้มมากกว่านี้ เฟย ฝู ไปเปิดห้องรับรอง ฉันจะพาแม่ตัวดีไปไว้ที่ห้องนั้น ครับนาย โอ๊ย ปล่อยได้แล้ว เห็นฉันเป็นตัวอะไรเนี่ย จับห้อยหัวอยู่ได้ เธอพยายามดิ้นอยู่บนบ่ากว้างๆของเขา สักพัก เขาก็เดินแบกเธอเข้ามาในห้องรับรองที่อยู่ชั้นแรก ใกล้ๆสวนหลังบ้าน เขาโยนเธอลงบนเตียงขนาดใหญ่ แคทเธอรีนรู้สึกเวียนหัวเมื่อถูกห้อยหัวอยู่นาน เธอลุกไม่ขึ้นจึงนอนอยู่แบบนั้น ต่อไปเธอต้องอยู่ที่นี่ และหนีฉันไม่ได้อีก ทันเดอร์มีน้ำเสียงที่เปลี่ยนไป จากดุดันกลายเป็นนุ่มนวล เมื่อได้เห็นหน้าตาของเธอ และความสนของเธอ ฉันบอกลุงแล้วไงว่าฉันไม่เกี่ยว ฉันไม่ใช่ลุง อย่าเรียกแบบนี้อีก ถ้ายังอยากมีลิ้นเอาไว้พูด โอเค ฉันคงต้องตายอยู่ที่นี่สินะ จะทำอะไรก็ทำเลย ฉันพร้อมตายแล้ว ทันเดอร์ได้ยินแบบนั้นก็ยิ้มที่มุมปาก แล้วก็เดินออกจากห้องไป โดยสั่งลูกน้องให้เฝ้าหน้าห้องเอาไว้อย่างดี วันต่อๆมา แคทเธอรีนไม่คิดที่จะหนีอีก เพราะเธอรู้ดีว่าไม่มีทางหนีเขาได้พ้น เธอยอมออกไปทำงานเป็นล่ามแปลภาษาให้กับเขา และต้องตามติดเขาไปในทุกที่ ไม่ว่าจะเป็นร้านกลางคืนของเขา คาสิโน บริษัทยักษ์ใหญ่ของธุรกิจถูกกฎหมายที่มีหลายแห่ง เธอได้เรียนรู้เกี่ยวกับธุรกิจต่างๆของเขา และได้รู้จักกับโลกอันกว้างใหญ่มากขึ้น และที่สำคัญได้รู้จักตัวตนของเจ้าพ่อมาเฟียที่ชื่อทันเดอร์ ที่ใครต่อใครก็พากันหวาดกลัว แท้ที่จริงแล้ว เขาเป็นเพียงชายหนุ่มคนหนึ่งที่ต้องการความรัก ความเอาใจใส่ และต้องการคนที่รับฟังให้คำปรึกษาเขาได้ เพราะระหว่างที่แคทเธอรีนต้องตามติดเขาไปทำงานทุกที่ เธอได้เห็นตัวตนที่แท้จริงของเขา และทำให้เธอรู้สึกดี ไม่กลัวเขาอีก ถึงเขาจะทำหน้าดุยังไงก็ตาม ส่วนทันเดอร์ เจ้าพ่อมาเฟีย ผู้มีอิทธิพลค้ำฟ้า เมื่อได้อยู่กับแคทเธอรีน ทำให้เขาอยากเหมือนคนทั่วไป ที่มีความสุขโดยไม่ต้องกังวลเรื่องใดๆ เขาดูอ่อนโยนทุกครั้ง และแสดงความเป็นเจ้าพ่อต่อหน้าเธอไม่ได้เลยสักครั้งเช่นกัน วันนี้ภายในบ้านของทันเดอร์ โอ้ย เมื่อไหร่ฉันจะได้เป็นอิสระสักทีนะ ฉันอยากกลับบ้าน แคทเธอรีนบ่นเมื่อเดินตามหลังของเขาเข้ามา หลังจากไปเจรจาต่อรองธุรกิจ ทันเดอร์หันกลับมามองเธออย่างไว ทำให้แคทเธอรีนที่เดินไม่สนใจใคร ชนเข้ากลางอกของเขาอย่างจัง ฝูและเฟยเห็นแบบนั้น จึงรีบหิ้วแขนทั้งสองข้างของเธอ แล้วดึงออกมาจากเขา ปล่อยเธอ เขาสั่งลูกน้องจบ แขนทั้งสองข้างของเธอก็เป็นอิสระ นี่แค่เดินชนนะ กะจะหักแขนกันเลยหรือไง เธอหันไปบ่นลูกน้องของเขา เธออยากไปจากที่นี่แล้วเหรอ ใช่ค่ะ ที่นี่ไม่ใช่บ้านของฉัน และฉันก็รู้ดีว่า พี่แฟรงค์ไม่มีทางหาเงินมาคืนคุณได้ แต่ฉันก็บ่นเพื่อระบายเท่านั้นค่ะ เธออยากไปจริงๆสินะ ทันเดอร์ถามเธออย่างจริงจัง แววตาของเขาดูเศร้าแปลกๆ จนแคทเธอรีนรับรู้ได้ ค่ะ ฉัน ฉันอยากกลับบ้าน ได้ ฉันจะให้ฝูไปส่ง เขาเดินหน้านิ่งเข้าบ้านไป เธอรีบเดินตามเขา พร้อมคว้ามือของเขาเอาไว้ เดี๋ยว คุณจะส่งฉันกลับบ้านแล้วเหรอ ใช่ ถ้าเธอต้องการแบบนั้น แล้วเรื่องนี่ล่ะ เขาหันมามองเธออีกครั้ง ฉันยกให้ทั้งหมด เธอสามารถไปได้ โดยไม่ต้องกังวลใดๆ เธออึ้งและสงสัยในอารมณ์ที่แปลกไปของเขา นี่ไม่ใช่ลุงที่ฉันรู้จักวันแรกเลยนี่ ลุงที่ไม่ยอมใคร ดุฉัน ไล่จับฉันจนเหนื่อย แต่ทำไมตอนนี้คิดจะส่งฉันกลับบ้านล่ะ ก็เธอไม่ได้อยากอยู่ ฉันไม่อยากทรมานเธอ ฉันจะไม่ตามเธอ ถ้าเธอจะไป เขาพูดจบก็เดินขึ้นชั้นสองของบ้านไปทันที แคทเธอรีนได้แต่ยืนมองเขาจากทางขึ้นบันได เตรียมตัวได้แล้ว ผมจะไปส่ง ฝูที่ยืนอยู่ข้างๆเธอพูดขึ้น เธอจึงเดินเข้าห้องพักมา นั่งลงบนเตียง ตอนนี้ก็เป็นเวลาหกโมงเย็น ทำไมเราถึงไม่อยากจากที่นี่ไปเลยนะ เธอบ่นกับตัวเองเบาๆ ขณะที่เก็บของที่ทันเดอร์ซื้อให้เธอใส่กระเป๋า แล้วมองไปที่ประตูห้องตลอด เจ้าพ่อมาเฟีย เฮ้ย อะไรกันเนี่ย ความรู้สึกแบบนี้มันคืออะไรกันแน่นะ สิ้นสุดเสียงพึมพำของเธอ ประตูห้องก็ถูกเปิดออก ทันเดอร์เดินเข้มเข้ามาเพียงคนเดียว ลุง เอ่อ คุณทันเดอร์ มีอะไรคะ หรือว่าเปลี่ยนใจแล้ว เธอถามยังมีความหวังว่าเขาจะรั้งเธอให้อยู่ที่นี่ต่อ ฉันแค่อยากถามว่าเธออยากไปจริงๆใช่ไหม ทำไมถามแบบนั้นคะ ฉันถูกจับมาอยู่ในฐานะคนขัดดอก ที่พวกคุณจะใช้งานเมื่อไหร่ก็ได้ วันหนึ่งฉันอาจจะโดนคุณยิงทิ้งก็ได้ ชีวิตของฉันอยู่ในกำมือของเจ้าพ่ออย่างคุณ คุณคิดว่าฉันควรอยากอยู่ไหมคะ เขาเดินเข้ามาประชิดตัวของเธอ แล้วเธอไม่สงสารฉันเหรอ แคทเธอรีน สงสาร สงสารเรื่องอะไรคะ เธอจะไปจากฉัน ทั้งที่รู้ว่าฉันต้องการเธอ เธอเป็นทุกสิ่ง เป็นความสุขของฉัน เธอจะไปจากฉัน เธอไม่สงสารฉันเหรอ ลุง เธอมองเขาที่กำลังเศร้า เขาเดินมานั่งบนเตียงแล้วจ้องหน้าของเธอ ฉัน ฉันก็ไม่ได้อยากไปขนาดนั้น แต่ฉันไม่อยากถูกบังคับ ฉันไม่อยากให้ใครมองว่าฉันเป็นตัวขัดดอก ฉันรู้ว่าคุณไม่ใช่คนเลว ตัวตนของคุณที่แท้จริงแล้ว คือผู้ชายที่น่ารักคนหนึ่ง ฉันเห็นทุกอย่าง ฉันไม่ได้อยากไปจากที่นี่ คำพูดของเธอทำให้เขายิ้มได้ อย่าไปได้ไหม ฉันจะยกเลิกเรื่องหนี้สินทั้งหมด ขอแค่เธออยู่กับฉัน ได้ไหม ค่ะ ฉันรอแค่คุณบอกกับฉันแบบนี้ ฉันก็แค่ผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่ง ไม่คิดว่าตัวเองจะได้รับรู้ รู้จักกับพวกเจ้าพ่อมาเฟียแบบคุณ ฉันเคยเกลียดพวกเจ้าพ่อมากๆ แต่ตอนนี้ ฉัน ฉันยอมจำนนต่อพวกเจ้าพ่อมาเฟีย ที่ชื่อทันเดอร์ แต่เพียงผู้เดียว ฉันขออยู่ข้างๆคุณนะ แคทเธอรีนพูดจบ ทันเดอร์ที่นั่งอยู่บนเตียง ก็โอบกอดเธอที่ยืนอยู่ข้างๆเขา เธอโอบต้นคอของเขาเบาๆ เพื่อเป็นการมอบความรู้สึกดีๆให้ และหลังจากนั้นหนี้สินทั้งหมดที่แฟรงค์ติดเอาไว้ก็ถูกยกเลิก แคทเธอรีนได้แต่งงานเป็นภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมายของทันเดอร์ ที่ใครๆก็เคารพและยกย่องเธอ เพราะถ้าใครคิดร้าย หรือแตะต้องแม้แต่ปลายเล็บ ทันเดอร์คงไม่ปล่อยให้รอดไปได้อย่างแน่นอน หลังจากแต่งงานได้ไม่นาน แฟรงก์ก็มาขอโทษน้องสาว พร้อมกับเงินสิบล้าน แต่ทันเดอร์ยกเงินจำนวนนั้นให้แฟรงค์นำไปสร้างอนาคต และให้เขาสัญญาว่าจะไม่กลับมาทำตัวแบบเดิมอีก หลังจากทุกอย่างลงตัว ทันเดอร์ก็พาแคทเธอรีนไปฮันนีมูน และรีบมีทายาทสืบต่อไป จบบริบูรณ์ รับฟังกันจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับช่องNapha Storyด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่เรื่องต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ